สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทั่วไทยทั่วโลกด้วยกันนะครับเด้อ วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีสาระดีๆ สิ่งดีๆ มาพูดมากล่าวแก่ทุกท่านเหมือนเดิมคือเก่า สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาเว้ามื้อนี้ก็คือว่า สิ่งนั้นก็คือนิสัยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น ฮู้บ่พี่น้อง เป็นนิสัยที่ทำแล้ว FC รัก เป็นนิสัยที่ทำแล้วทุกคนรักและเอ็นดูลูกสาวหล่าเฮาครับผม เป็นหยังคือต้องมาเว้า สิ่งดีๆ ไงครับพี่น้อง ที่ผมต้องมาเว้า เพราะเป็นสิ่งที่ดีๆ ผมถึงต้องมาพูด สิ่งไหนดีผมต้องพูด สิ่งไหนไม่ดีผมไม่พูด ถูกต้องไหมครับ นี่คือสิ่งที่ดีผมถึงต้องพูดครับผมพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น สิ่งแรกที่ผมจะพูดคืออะไรรู้ไหมครับผม สิ่งแรกที่จะพูดคือ หนึ่ง การไหว้ของน้อง ผมสังเกตมาโดนแล้วว่าน้องจะไหว้ทุกคน ไหว้ทุกครั้ง FC มาถ่ายรูปก็ไหว้ มาให้ทิปก็ไหว้ เด็กน้อยมาให้ทิปก็ไหว้ คิดเบิ่งดีๆ นะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น และล่าสุดที่ผมจะพูดคืออะไรรู้ไหม เมื่อคืนพ่ออาชิตะพาจัดกิจกรรมดีๆ เซอร์ไพรส์ FC รอบดึกครับ รอบดึก ใช้คำว่ารอบดึกนะ เป็นหยังผมคือว่าจั่งซั้น ฮู้บ่ครับพี่น้อง น้องคุยโทรศัพท์ครับ น้องคุยโทรศัพท์ คุยแล้วน้องยกมือไหว้ คิดเอา คุยกับโทรศัพท์แล้วยกมือไหว้ คิดเอา พี่น้องบ่ฮักได้จั่งใด เอาลองคิดเบิ่งดีๆ นี่คือไม่ใช่การแสดง แต่นี่คือเป็นนิสัยส่วนตัวเลย นี่ไง ผมถึงบอกว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึง FC เยอะมากๆ นิสัยส่วนตัวของน้องล้วนๆ บ่แม่นการเสแสร้งแสดงขึ้นมาช่วงนี้ ถ้าคนบ่เป็นนิสัย เอาเจ้าคิดเบิ่ง แต่คุยโทรศัพท์แล้วยกมือไหว้โทรศัพท์ เอา ถูกต้องไหม ถามว่าถ้าพี่พ่อฮักอ่ะ เพิ่นซอยมาลัยอยู่แล้ว คุณพ่อบ่ขอกล่าวถึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นการออกสื่อเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าเอามาเว้าเนาะ คือถ้าเขาได้เห็น หรือถ้าท่านเข้ามาดูคลิปเนี้ย ท่านจะรู้สึกปิติมาก ดีใจสุดๆ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น นี่คือการคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วน้องยกมือไหว้โทรศัพท์ ถ้าเป็นผมหรือเป็นท่านที่ฟังอยู่ FC ทุกท่านที่ฟังอยู่ ณ ตอนเนี้ย ถ้าเฮาคุยโทรศัพท์น้องเมื่อคืนโดนคิวเฮาโทรไป สมมุติบ่รับสายคุยแล้ว ตื่นเช้ามาเฮามาเบิ่งคลิปของพ่อเนาะ พ่อเอกถ่ายเมื่อคืนเนาะ มาเบิ่ง ป๊าด คุยกับโทรศัพท์กับเฮา น้องยังยกมือไหว้ สิรู้สึกจั่งใด เอา ถ้าแม่นเจ้าคิดเบิ่ง อันนี้คิดเบิ่งดีๆ นะ อันนี้คือไม่ได้เอาสิ่งเล็กๆ มากระตุ้นอะไร แต่ว่านี่คือสิ่งที่ดี ผมถึงต้องพูดไง ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดหลายท่านดู รู้หมดแหละ ผมจะพูดสิ่งที่ดีๆ ขยายสิ่งที่ดีให้เข้าใจให้ละเอียดอ่อนขึ้น แต่พี่น้องงงว่า เอา นี่ไง นี่คือการทำด้วยจิตใจของน้อง น้องเป็นคนจิตใจดี เมตตาดี คุยโทรศัพท์แล้ว วางสาย ยกมือไหว้โทรศัพท์ เอา แต่ก่อนพี่น้องเฮาเห็นอยู่แล้วว่าน้องเวลารับทิป FC มาหาถ่ายรูปทุกครั้งน้องจะไหว้ แล้วบางครั้งผมก็นั่งมอง ไหว้ฮอดเด็กเด้อพี่น้อง เด็กน้อยเอาทิปมาให้น้องก็ไหว้ เอา เด็กน้อยมาถ่ายรูปน้องก็ยังไหว้ เอา บ่เชื่อไปย้อนเบิ่งคลิปหลายๆ ท่านที่ถ่ายไว้ นี่คือที่ผมกับ FC คนหนึ่ง ผมใช้คำว่าผม FC เลยนะ ผมก็ติดตามมาตลอด แต่สิ่งที่ผมเห็นตลอดคือน้องจะยกไหว้ทุกครั้ง บ่ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่เข้ามาไหว้ ไหว้ ไหว้ นี่คือนิสัยที่ FC ถึงได้หลงรักและเมตตาลูกหลานเฮาครับผม เป็นเด็กแบบนี้เลย แต่ที่ผมประทับใจผมก็จางเลยนะ การกระทำแบบนี้เหมือนระบบออโต้พี่น้อง ว่าแม่นบ่ คือคุยกับผู้ใหญ่เสร็จ คุยทุกคนเสร็จปุ๊บปุ๊บ ยกมือไหว้ปั๊บ อัตโนมัติเลยนะ คือบ่ต้องรอแบบว่า เฮ้ย คิดก่อน กูต้องยกมือ เฮ้ย ลืมยกมือไหม ไม่ ไม่มี นี่คือน้องทำโดยอัตโนมัติ ยกมือไหว้ปั๊บ ป๊าด ผมนั่งคิดเบิ่ง สิมีคนคิดคือผมบ่ ผมว่านี่คือเหมือนทุกอย่างมันคอนโทรลมาในตัวระบบออโต้ รันปั๊บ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 นะพี่น้อง แม่นบ่ คิดคือกันบ่ นี่คือน้องเป็นคนแบบนี้ เป็นคนเมตตาแบบนี้ น้องเป็นคนที่ให้เกียรติ FC มากๆ แคร์ FC มากๆ และรัก FC มากๆ น้องเป็นคนแคร์มากเลยนะครับ แม้กระทั่งบัตรแข็งน้องพูดทุกครั้งเลย ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ที่คอยปกป้องหล่าน้อย น้องจะไม่เคยลืมนะ ไม่เคยลืมว่าใครที่เคยปกป้องน้อง น้องจะขอบคุณทุกครั้ง หล่ายืนอยู่ได้ก็เพราะ FC ที่คอยสนับสนุนและปกป้อง นี่ไงสิ่งที่เด็กคนหนึ่งอะพูดเสมอ ผมถึงบอกว่าเด็กกตัญญูคือคนนี้แหละ ลาวบ่เคยลืมดอก ไผเป็นคนยกชูลาวขึ้นมา บ่ว่าจะเป็นพ่อโจ พ่อเอก แม่น้อยพาไปโน่นไปนี่ แม้กระทั่งอาจารย์นักดนตรี แม้กระทั่งวง และกระทั่งล่า ก็คือว่าง่ายๆ คือ FC น้องไม่มีทางลืม น้องพูด คันบ่เชื่อจะไปเปิดเบิ่งเลยบัตรแข็งข้างหลังน่ะ น้องจะพูดแม้กระทั่งการพิมพ์ลงในเฟซของน้อง น้องจะพูดตลอดเลย ถ้าไม่ได้พ่อๆ แม่ๆ FC นี่ไง แค่นี้ก็รู้แล้วว่าน้องแคร์แค่ไหน บ่ต้องไปเอาลึกซึ้งหยัง แค่ทุกครั้งที่เอ่ยอะ น้องจะไม่ลืมคำนี้เลยนะ น้องรู้ได้ว่าสิ่งที่น้องได้อยู่ตรงเนี้ยเพราะอะไร ก็มี FC คอยดัน FC คอยปกป้อง มี FC คอยโอนมาลัยน้ำใจมา นี่ไง น้องถึงแบบ นี่เขาเรียกเด็กกตัญญูอะ เวลาเด็กคนเราอะ เวลาจะกล่าวอะไรสักอย่าง จะต้องนึกถึงผู้มีพระคุณก่อนแม่นบ่ แสดงว่าทุกอย่างใน FC หรือทั้งพ่อฮักแม่ฮัก FC ทุกท่านอยู่ในหัวน้องตลอด อันนี้คือเว้าจากใจเด้ แม่นบ่พี่น้อง คือเจ้าไปเฮ็ดบุญนี่ เจ้าสิคิดฮอดไผเอา เจ้าก็ต้องคิดฮอด ซึ่งเริ่มแรกกับพ่อแม่ก่อน ปู่ย่าตายายหมด มันจะอยู่ในหัว อันนี้คือกัน นี่คือ FC จะอยู่ในหัวน้องตลอด น้องจะกล่าวอะไรก็ช่าง น้องจะรันออกมาเลย นี่คืออยู่ในหัวจิตหัวใจของน้องเสมอ ผมพูดถูกบ่ครับ คันเว้าถูกก็คอมเมนต์ให้ผมแหน่ ผมจะได้รับฟังข้อมูลสิ่งดีๆ จากทุกท่าน และอีกอย่างหนึ่ง ประเด็นหนึ่งพี่น้องลืมไปว่าวันที่ 12 มกรา ผมเชื่อเลยว่าเป็นงานใหญ่แน่นอน หลายๆ ท่านเคยไปบ้านหนองคูฮู้ดี รวมกระทั่งผมก็ไปดู๋แฮง ไปใช้คำว่าบ่อยเลยแหละ หลายๆ ท่านอาจจะไม่รู้ทางเข้าทางออก ลองศึกษาดีๆ นะครับ ทางเข้าก็มีหลายทาง แต่มีทางเข้าแคบก็หลายทาง เพราะเป็นหมู่บ้าน สถานที่จอดที่ผมดูจากที่บ่าวโทนเว้า แม้กระทั่งที่ผมเคยเห็นสถานที่ ที่จอดรถน่าจะพอ แต่ขออย่างเดียวอย่าไปจอดข้างถนนเด้อพี่น้อง ข้างถนนเข้าบ้านหนองคูบ่ค่อยใหญ่ เป็นทางสวน แต่ถ้าจอดคือเรียบร้อยเลยนะ คือบ่มีไหล่ทางนะ บ่มีไหล่มอไซค์นะ เขาเอิ้นแอบก็แอบยาก คืออย่าจอด พยายามไปจอดที่ทางเจ้าหน้าที่หรือทางวัดทางเจ้าภาพเตรียมไว้ให้เด้อครับเด้อ คือข้างคูสาหรือท่งนาที่ทางพระอาจารย์บุญหนุนท่านเตรียมไว้ ทีมงานได้เตรียมไว้ครับ คือขอร้องอย่าไปจอดข้างทาง ไหล่ทางเด้อครับ คือทางแคบแฮงนะ ถ้าพี่น้องฮู้ เคยไปก็สิฮู้เลยว่า ถ้าจอดคือเรียบร้อยเลยนะ คนสิไปสิมานี่ลำบากเลย พยายามไปจอดสถานที่ อย่าเอาสะดวกเด้อครับ เอาแบบเผื่อแผ่กันนะ คือว่างานใหญ่ ถามว่าที่สถานที่โรงเรียนใหญ่ไหม ใหญ่ ผมไปแล้ว ผมเห็นแล้ว เพราะว่าผมไปกราบพระอาจารย์หลวงลุงดูครับ ก็คือโรงเรียนนี่ใหญ่ แต่ทางเข้านี่ ถ้าศึกษาดีๆ ทางเข้าทางออกเด้อครับ ทางเข้าแคบเด้ เบิ่งดีๆ พยายามอย่าไปจอด คันจอดนี่ โอ้ พยายามเป็นไปได้วิ่งเข้าไปสถานที่เขาจัดเตรียมให้เด้อครับพี่น้อง ไปงานใหญ่แบบนี้ อยากเตือนพี่น้องว่า อย่าไปดึก อย่าไปค่ำ ท่านสิเดินทางไกล ไกลแรกก็คือไกลคือหนึ่งรถติด สองคือเดินทางจอดสถานที่จอดอาจจะได้ย่างไกลแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ และอยากประชาสัมพันธ์ไปอีกคือ บุคคลหรือพ่อแม่ทุกท่าน พ่อแม่หรือ FC ที่อยู่ใกล้บ้านหนองโค อันนี้ขอเรื่องสนับสนุนว่า เป็นไปได้คันท่านบ่ได้ไปหลายคนก็ไปมอไซค์นะครับ เพราะว่าถ้าทุกคนไปรถกระบะรถยนต์ก็คือ โอ้ ผมว่าหนักงานเนี้ย คือคนหลายเลยแหละ ถ้าผู้อยู่ใกล้เป็นไปได้ก็ไปมอไซค์เด้อครับพี่น้อง เพื่อแผ่คนทางไกลเขาเอารถยนต์ไปก็จะได้จอด อันนี้คือบ่ได้บังคับเด้อ ก็คือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เนาะ เป็นการพูดประชาสัมพันธ์ ถ้าทุกท่านที่จะไป หนึ่ง อยากให้ไปแต่หัวเว็นจักหน่อย เพราะกิจกรรมหลาย สอง ถ้าท่านไปเร็ว น้องก็สิได้เห็นน้องเช็คซาวด์ สิ่งที่ทุกท่านจะได้เห็นน้องใกล้ชิดที่สุดคือช่วงหัวเว็นนะครับ ตั้งแต่หัวค่ำเช็คซาวด์อะ อยากเจอน้องใกล้ๆ ไปเลย แต่ถ้าอยากเจอตอนน้องออกนั่น คือว่าล่ะ ผู้ไปนั่งเบิ่งเนาะ กับผู้ไปยืนเบิ่ง ผู้นั่งก็ว่า โอ้ย ข้อยได้เบิ่งข้างหลังเจ้านะ สิบ่ใช้คำนั้นเด้อ มันบ่สุภาพเด้อครับเด้อ ผู้ยืนข้างหน้าก็หลายเนาะ <laughs> ผู้อยู่ข้างหลังก็ โอ้ย จังซี่นะ ถ้าเป็นไปได้อยากใกล้ชิดน้อง อยากมอบมาลัย มอบทิปมือน้อง เป็นไปได้ให้ไปแต่หัวเว็น ช่วงน้องเช็คซาวด์ไปได้เลย มีกิจกรรมดีๆ หลาย ผมว่าไปซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันร่วมกัน ฉลองหลวงลุงที่น้องเคารพนับถือ ถ้าน้องไม่เคารพนับถือไม่รักจริง น้องกับครอบครัวบ่จ้างวงสาวน้อยมาขนาดนี้หรอก เพราะเป็นการฉลองตราตั้ง หลวงลุงก็มองเห็นว่าฉลองแล้วก็เป็นการสร้างบุญกุศลต่อเลยดีไหม ก็นี่ไง ร่วมสร้างอุปกรณ์ทางการแพทย์พี่น้อง กิจกรรมดีๆ อย่าไปลืม นี่แหละครับ ประเด็นที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่านี่ เรื่องแรกก็คือว่าการไหว้เป็นนิสัยส่วนตัวจริงๆ คืออยู่ใน DNA เลยนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่ามาเป็นเสแสร้งขึ้น คือว่าล่ะ ยกมือไหว้โทรศัพท์ ก็แม่นเจ้า เจ้าคิดจั่งใด๋ เอา นี่คือระบบออโต้รันเลยแหละ เรียบร้อยเลย แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง มีเงินมีคำมีทองรวยสุผู้สุคนเด้อ เดินทางไปไสมาไสก็สะดวกสบาย ร่ำรวยร่ำรวย สุขีสุขัง มีพลังทุกคน สุดท้ายท้ายสุดก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ